โอเคนะ
สวัสดีครับ
หนักๆไม่น่าจะมีหรอครับอืม
ครับ
โอเค อ่าโอเคครับ
แล้วก็
น่าจะสื่อสารกันได้แค่นี้แหละครับ นะเพราะว่าจะเป็นคนที่มีอุบายมีอุดมการณ์มีหลักการของตัวเองอะไรก็แบ่งมีบ้างมีบ้างได้บ้างเสียบ้างนี่เนี่ยถือว่า perfect แล้วนะครับเอาละครับเรากลับมาที่ เอส เอ็ม เอส ครับเป็นผู้ชายครับสิบสี่สิงหาเก้าสี่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มกว่าหน้าบ้าน เอ่อเอ๊ะผมว่าโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคยดูเคยดูคนนี้นะครับจำดวงได้เลยทายได้นะครับผมทายซ้ำเลยนะครับ ต้องอดใจรอนะครับอีกสองปีครับ อีกสองปีปีนี้ห้าเจ็ดปีหน้าห้าแปดพศนะปีห้าเก้าครับ รับรองเลยครับดวงบ้านหลังนี้บรรเจิดเลยนะเพราะคุณเกิดปีกระต่ายครับอ่านี่หมดไปหนึ่งแล้วจำได้นะเนี่ยทายไปสองรอบแล้วสามรอบแล้วไม่แน่นะครับขยันขยันนี่ <laughs> ขยันพิมพ์มานะครับเออประมาณนั้นฮะ เอาละครับมาอีกท่านหนึ่งนะเป็นผู้หญิงนะครับเกิดวันที่สี่เดือนหก สองเก้า เก้าโมงเช้า นะครับ วันที่สี่ เดือนหก นะครับปีสองเก้า ปั๊บปั๊บนะนะครับเก้าโมงเช้าเหนือสามสิบองศาคือหน้าบ้าน ไม่ใช่เหนือครับสามสิบองศานี่คืออีสานนะเพราะว่าเหนือเนี่ยหลุดจากประมาณสัก ยี่สิบสององศากว่าๆเนี่ย ก็ก็เป็นยี่สิบสามองศายี่สิบสี่องศานี่เป็นอีสานแล้วครับสามสิบองศานี่เข้าเขตทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทิศหนึ่งทิศหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะกว้างประมาณ สี่สิบห้าองศา นะครับ นะฮะสี่สิบห้าองศาถ้าวัดเป็นนะ นะครับ แล้วก็ถามว่า อะไรเอ่ยนะครับเอาดวงแล้วกันนะครับอของคุณนั้นดิถีเป็นธาตุดินนะครับคล้ายกับคนสักครู่นี้นะครับแต่สภาพดิถีนั้นก็คล้ายๆกันอีกเหมือนกันนะฮะต้องการธาตุน้ำเนี่ยปรับดวงนะครับเราก็มาดูดวงนะครับ ดวงชะตาเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่ปี หกเดือนนะครับคำว่ายี่สิบสี่ปีหกเดือนนั้นนะครับ มาเรื่อยๆตอนนี้คุณ ก็ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบแปดนะ นะครับยี่สิบแปด นะครับทนอีกหน่อยครับ จนกว่าอายุคุณนั้นไปครบ สามสิบเลยนะครับ ดวงชะตาจะดีขึ้น ทายอย่างนี้นะ ทายชัดๆนะครับคุณจะมองว่าที่เป็นอยู่นี่ดีหรือไม่ก็แล้วแต่เถอะนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมดูแล้วไม่ค่อยดี นะฮะหลายๆอย่าง มันมาตั้งแต่เข้าเบญจเพสแล้วครับ ประมาณยี่สิบสี่ปีกว่านะ คือยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่เป็นอยู่นี่แหละ นะบางปีก็แทรกดีมาแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดี ให้อดทนต่อนะครับ นะแล้วก็ปรับแก้เคล็ดเอาไปถึงอายุสามสิบนู่นหลังจากนั้นจะดีการปรับดวงนั้นเท่ากับว่าเราเนี่ยนะฮะขาดธาตุน้ำ ใจเย็นครับน้ำคือความเย็น นะ ต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดของตัวเอง นะได้สม่ำเสมอได้อยู่เรื่อยๆเพราะถ้าหลักการเนี่ยมันเยอะก็เท่ากับว่าเสน่ห์มันก็หายโชคลาภมันก็น้อยลงไปนะครับ เออประมาณนั้นนะอันนี้สอนให้นะครับ รับสายสดอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับนี่เป็นช่วงที่สองของรายการฮวงจุ้ยครับผมหมอมดครับศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก สองนะครับสดทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาดีอย่างนี้แหละประมาณห้าโมงนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โทรจากจังหวัดอะไร
โทรจากกรุงเทพครับ
แถวไหนล่ะ
เอ่อบางกะปิครับ
ครับผมดูรายการนี้
ดูอยู่ครับ
มานานหรือยังดูดูเรื่อยๆเนาะ
ดูเรื่อยครับ
อ่าแสดงเข้าใจกันนะครับพศอะไรครับ
สองพันห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะครับห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยสมควรดูนะผมบอกให้นะ พวกไปกลัวแต่ชงปีชุ่งปีชวดอะไรห้าร้อยนี่แหละต้องดูแล้วนะครับ
อ่าฮะ
นะห้าร้อยเดือนอะไรครับ
เดือนธันวาครับ
ธันวาวันที่
วันที่สี่
วันที่สี่วันพุธกี่โมงครับ
เอ่อตีสองห้าสิบห้าครับ
ตีสองห้าสิบห้าถ้าครบธันวานี้อายุครบห้าสิบเจ็ดนะ
ใช่ครับ
ครบธันวานี้อายุครบห้าสิบเจ็ดครับ
ครับ
นะผมทำนายอย่างนี้นะครับทำนายว่าดิถีเนี่ยหรือวันเกิดนั้นเป็นธาตุทองครับ แต่เป็นทองคนละตัวคนแรกๆของรายการนี่เป็นทองพลังหยาง นะทองโลหะพันแท้เจ้าของเจ้าของเหตุผลนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วราศีล่างเป็นวันจอก็จะแก่สุขเป็นดวงใหญ่เป็นดวงแข็งนะครับแคล้วคลาด
ครับ
ทั้งหมดดิถีมีหกสิบประเภทคุณคือหนึ่งในสี่ประเภทที่มีดวงแคล้วคลาดตั้งแต่เกิดจนตายเลยแคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆทั้งหมดเลย พูดผีวิญญาณอะไรก็แคล้วคลาดหมดไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
อ่าฮะ ครับ
นะครับอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดนะคุณไปทบทวนเอาแล้วเกิดเดือนหมูนะปีไก่ยามวัวนะครับมันทำให้เรานั้นมีดิถีที่สมดุลนะครับธาตุที่ให้คุณคือธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้ผ่านครับแจ๋วเลยครับดวงดีครับแต่ว่าระยะเนี้ยมันอาจจะรู้สึกไม่ดีเพราะมันยังเป็นเดือนที่ไม่ดี
ยังดี
นะ
ครับ
ต้องพ้นสองเดือนนี้ไปก่อนครับเดือนมิถุนากรกฎาพ้นปั๊บดีเลยครับ
พ้นกรกฎานะครับ
ใช่ถ้าเป็นตำราไทยต้องรอราหูยกสามสิบมิถุนา มันตำราไหนก็เหมือนกันแหละครับเหมือนกันนะ
ครับ แล้วงานที่ทำเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
มันก็ต้องอึดอัดเป็นธรรมดาครับ
เหรอฮะ
นะแต่ว่ามันโดดเด่นมากของคุณนั้น อายุในอดีตต้องขออนุญาตทำนายนะฮะอายุประมาณเลขห้า
ครับ
สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบโอ้ยมันโดดเด่นมากเลยคุณทำอะไรเนี่ยงานอะไรเนี่ย
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่ปรึกษาครับที่ปรึกษาด้านการลงทุน
ใช่มันโดดเด่นมันโดดเด่นมากมันมันเรียกว่าลืมตัวได้เลยอ่ะคุณพูดอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
มันไปชนหลายประตูแล้วเกินหลายด้านหลายมุม หลายทิศอ่ะภาษาชาวบ้านคือหลายทิศ
ครับ ฮะ
แต่บวกลบคูณหารเนี่ยมันเก็บให้ได้ก็แล้วกันนะสำคัญนะ
ครับ
เงินไม่ขาดแต่ต้องเก็บให้ได้นะครับ
ครับครับ
ชื่อเสียงมาก่อน
ฮะ
ยังไม่เสียนะฮะไม่ดวงไม่ได้เสียอะไร
แต่งานที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ค่อยจะมันไม่ค่อยจะมันไม่ค่อยจะสำเร็จนะฮะ
คุณบอกก่อนว่างานอะไร
ส่วนใหญ่เป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน
ก็ผมบอกเดือนมันไม่ดีถ้าพ้นสองเดือนได้ไม่ก่อนละจ้า
เหรอฮะ
เออมันปีนี้คุณได้ได้อานิสงส์แค่ต้นกับปลายปีนั่นเองนะ
ครับ
มันแปลกกลางกลางไม่ได้หรอก
อ๋อฮะ
ขนาดของง่ายๆมันยังยากเลยเห็นไหม
ครับ
คุณรู้สึกไหม
ครับ
ทีนี้สำคัญอะไรที่โทรหาหมอมดสำคัญว่าเคล็ดลับดีกว่าดีไหม
ใช่ครับ
สีดำครับรถ ตัวนี้ใช้สีอะไรอยู่ครับ
เอ่อสีดำครับที่บ้านมีสีดำ
ถูกต้องครับ สองคือ เราต้อง บูชาพระยิ้มหรือนะครับอากงรู้จักไหมอากง
รู้จักครับ
พระยิ้มอากงหรือ เจ้าแม่กวนอิมคุณมีอะไรบ้างสามอย่างนี้
เอ่อรู้สึกจะไม่มีครับ
<laughs> เอางี้นะ
มีเจ้าแม่กวนอิมฮะเจ้าแม่กวนอิมมี
เอางี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณคุณเนี่ยนะ ผมให้อีกสองเดือนฮะ พ้นไปก่อนมิถุนากรกฎาคุณได้เข้าโรงเจโรงทานแน่นอน นะครับในดวงชะตาบอกว่าจะมีสิ่งที่ดึงเข้าไป
ครับ
หลังจากนั้นก็ชุบคุณเรียกว่าดีขึ้น
ครับ
ไม่ต้องเชื่อแต่คุณจำ ข้อนี้ไว้ก็แล้วกัน
ฮะ
นะครับตอนคุณรุ่งเรืองอ่ะคุณไปเกี่ยวข้องแบบนี้หมดเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
คุณต้องทบทวนเอานะ
ครับครับ
ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะ
ครับ
แต่เวลาคุณไม่เฮงเนี่ยคุณไม่เกี่ยวสักอย่างเลย ให้คุณคิดว่ามันมันน่าทึ่งไหมล่ะคุณลองไปไปไปทบทวนดูนะ
ฮะ
ฉันถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราเข้าไปก่อนก็ได้นะ
ครับครับ
โอเคไหม
ครับ
เออง่ายดีอ่ะหน้าบ้านทิศอะไรครับ
ครับ อะไรนะครับ
หน้าบ้านคุณทิศอะไร
เอ่อหันไปทางทิศใต้ครับตะวันออกเอ่อ เอ่อทางทิศใต้แต่ว่าเฉียงไปทางตะวันออกนิดๆนะฮะ
แสดงว่าออกเฉียงใต้ออกเฉียงใต้โชคลาภมันน้อย
เหรอฮะ
จ้ะโชคลาภมันน้อยแล้วก็หลักการเราเยอะมากหลักการเยอะในลูกหลานหนีหายหมดทำไมใกล้เราหรอก
ครับ อ่า <laughs> ครับเข้าใจครับ
พอเข้าใจหลักการไหม หลักการเรามันหลายมันเยอะภาษาลาวเรียกว่าหลาย
ฮะ
นะหมอมดก็หากินที่เวียงจันทร์สิบหกปีแล้วนะคืออาจจะหลุดๆบ้างแต่ว่าหลักการคุณเยอะนะแต่ยังไงก็แล้วแต่แข่งอะไรแข่งได้แข่งดวงแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
คุณก็กำลังจะเฮงเชื่อผมไม่เกินสี่ปีเนี่ยจากปีนี้นะครับหมดสองเดือนนี้ไปคุณเฮงครับ
ครับครับ
เฮงเสร็จแล้วมันก็ยังอยู่ใน โอ้โหไปอีกพอสมควรบู๊แบบเดิมอีกแล้ว
ฮะ
โอเคเข้าใจนะ
ครับเข้าใจครับ
เขาเรียกบู๊แต่ว่าเก็บให้ได้นะแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับอ่ะ
ครับ
สองสามประเด็นก็จำเอานะครับโอเคครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับแล้วกลับมาที่
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับท่านผู้ชมครับเป็นผู้หญิงครับ แปดเดือนหนึ่ง หนึ่งเก้าเกิดเวลาหนึ่งหนึ่งโอ้โหเลขหนึ่งเยอะจังเนาะ นะครับไม่ได้พาไปเลขศาสตร์นะ นะครับเอาใหม่ นะครับเรากดวันที่แปดก่อนนะครับ วันที่แปด เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งสากลก็เดือนมกรานะ นะไม่ใช่เดือนอ้ายเดือนยี่อีกไม่เอานะสองห้าหนึ่งเก้านะครับ สองห้าหนึ่งเก้าปั๊บนะฮะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ ครับรายการนี้เราใช้ดวงจีนครับเรียกว่าโป้หยี่ซีเถียวนะครับเพื่อเราจะดูข้างในของดวงว่าเราไปสัมพันธ์กับฮวงจุ้ยอย่างไรแล้วท่านผู้ชมก็ส่งทิศให้ผมด้วยโอ้มันก็แม่นสิอย่างนี้แล้วก็ปรับแก้ได้นะครับเราบางวันเนี่ยผมจะปรับด้วยพฤติกรรม บางวันก็ลึกขึ้นไปถึง อ่าลึกก็ไม่ถูกขึ้นไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีลึกไปถึงเรื่องฮวงจุ้ย อาชีพอะไรก็แล้วแต่ผมเถอะนะครับมันเป็นอารมณ์อารมณ์เหมือนกันนะ